ครับผมที่สิได้อำลาพาจากกัน ไว้โอกาสหน้านะครับ ไว้โอกาสหน้า อย่าลืมมาเป็นกำลังแห่งเชียร์แห่งใจ กับน้องอุ๋งอิ๋งครับผมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นกำลังใจให้กับผู้นำบอสโจยมนินทร์ศิลปินทุกๆศิลปินมือนีซาบซึ้งใจแล้วก็ประทับใจอย่างสูงยิ่งที่แฟนๆให้ความหักความเมตตา เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ คิดเงินขอให้เป็นเงิน คิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อ จะเริ่มรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
สวัสดีค่ะอุ๋งอิ๋ง สวัสดีค่ะอุ๋งอิ๋ง
ของเหรอวันเนี้ย
สวัสดีค่ะอุ๋งอิ๋ง
อุกอังค่ะ อันนี้อุกอังเอาค่ะ อันนั้นอุกอิงค่ะ
โอ้ย เอาคือว่าเล่าไงแล้วอ้วนจังสัน คือว่าจังสัน
เจ้าไม่ต้องเติมก็ได้ด้วยเขาว่า
แม่หน่อยนี่เป็นคนที่หุ่นดีที่สุดแล้ว
ปากเกี่ยง
เพราะว่าทุเรียนหมู่บ้าน
ไอ้บอกเป็นตัวอย่าง
มึงสืบปลาเผาติดกับกูปากเลย กูไม่ได้กินเลย เอาอีหลีปลามันดิบ
หมอท่านจบอยู่ปลาเผากัน
กระดูกเผา
ถามหากันอยู่เนี่ยถามหากันอยู่
ถามหากันอยู่เนาะ อันเขากับกอดไม่หน่อยแท่นจะเป็นอย่างเราไม่เขากับกอดไม่หน่อยได้
ถามหากันอยู่ว่านี่ เอ้า
ห้อยกอดห้อยกอดนี่ ไอ้ผู้ใด โอ้ที่บายบายสิหนูนั่นโอ้ พี่ยังก่อนพี่ยังก่อน พี่พ่อน ทีมงานออนซอนอีสานเดี๋ยวเราไปบัตตีตั้งแต่ทั้ง
ว่า สวัสดีค่ะ พี่เก่งแท้ลูกไส้ผู้ใด ครับสวัสดีครับ
ปีค่ะเดินทางปลอดภัย
โอ้ย ใช้เสียงไปเป็นเสียงไผ่
เดินทางปลอดภัยไปหน่อย
กับมารุ่นหมูเนาะ
ไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครเลย
นี่แต่งตัวน่ารักมาก
นะ
บ๊ายบาย
กล้องเข้าตั้งแต่เป็นยางของว่าอุเด้อค่ะทีมงานออนซอนอีสาน มากันหลายบ่คะพี่มานี่ มาหลายบ่มากันหลายคนบ่
บ่หลายค่ะ
มา
สี่คนค่ะ
มาสี่
มาสี่คน
สุดยอดแฮงพี่น้อง เอ้ย เรามาสี่คนมื้อนี้ มาบ่หลาย จ้า แม่พิมพ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะ โอ้ย ขนาดรถ
สวัสดีค่ะ จ้า เดินทางปลอดภัยเด้อเด้อ มาสี่คน
สวัสดีค่ะลูก
ให้กลับแปดคนดีบ่เหรอ จังมีหมู่
ดี ดี ดีหรือบ่
ดีบ่
เอ้า
มันจังมีหมู่ปะ
เอ้า ลืมถ่ายตามก้นรถ เอ้า
ใจบ่ ใจบ่
ได้ละพ่อ
ครับ
เบิ่งการทำกัน
การใช่ไปละบอก
เหมือนกัน
ไหนพ่อการใช่ไปละบอก
เอ๊ะ
ไหนเราไปละบอกไหนเราจะใส่
ไอ้การใช้ไปแล้วแม่
พ่อการใช้ไปไหน
เอา ก็มาตรงนี้ตอนหลังเมื่อกี้นี่แวบๆ
เอาแล้วก็หายไปนี่
ไปรถแล้วมั้ง เราไปรถแล้วมั้ง ใส่ละ
นี่ได้ใครแน่ถือกระแป้งน้ำนี่
โอ้ ย อาบน้ำกันบ่ครับนี่
อาบน้ำกันเหรอไปล้างหน้าเนาะ
เออ เอาได้อย่างน้องอน้อยได้อย่างน้อสวัสดีครับ
ใส่รถพ่อการใช้อยู่ใส่ลูก
ลืมโทรศัพท์
นั่นนะครับ อยู่ข้างรถน้ำปั่นครับ
โอ้ข้างรถน้ำปั่นไป
ทางรถน้ำปั่น
นำหาไอการใช้ นำหายายไล่บ่นี่
ไม่มี
มีอะไรต้องสะสางกันนะ
ว่าสิไปถามเล่าว่าปลาเผา ปลาดุกเผาแซ่บบ่ เราขึ้นรถแล้วก็แล้วไปแต่เราขึ้นรถแล้วโอ้เราขึ้นรถแล้วเราขึ้นรถแล้ว
ใส่ เราไปขึ้นรถไงนะ
เราขึ้นรถแล้ว
ว่า
เราขับรถเองวะนะดาวันขับรถวันนี้เอ้าเราเจอกันตลอดเลยเก่งมากลูกสุดยอดสุดยอดสุดยอด
สวัสดีครับ ไหนกระเป๋าไหนถุงเงินไหนถุงเงินไหน
ยอด ท่าเต้นนี่ว่าเป็นพ่อไหม เต้นดีขนาดเลยนะ
<laughs> เอ้าพ่อสอนได้บนเวทีหมุนก็หมุนน้ำกันนี่เลย
หมุนเก่งขนาดเลยครับ
<laughs>
สุดยอดแห้ง เก่งแห้งเก่งแห้ง เซินดีขนาดแล้ว
เจ้าถือจังหวะดีเนาะ
เออว่าเซิน เดาดีขนาดก็ลูกเสียนนท์ โอ้ยกินหอดดอกหักเนาะลูกเอื้อยเลย
อ่ะ ถือหน่อยหิวน้ำ
ใหญ่เร็วไปหน่อยนึง
วันนี้นะ
จะไปไหน
จะไปซื้อน้ำ
โอ้จะไปซื้อน้ำ
ขอตัวนะครับ
จ้าอ้าวเดินทางปลอดภัยเจอกันมื้อแลงเจอกันมื้อแลง
ฝากช่องต้นวิมลชัยลำเพื่อนออฟฟิเชียลในเด้อ
ครับผมอ้าวร่ำรวยร่ำรวยเดินทางปลอดภัยค่ะจ้า ได้ส่งกันสู่มื้อเนาะเฮาช่วงนี้ <laughs> พี่น้องคะบรรยากาศแบบ ตอนนี้แบบคือจังแบบ บ่ทันง่วงนี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเฮาก็เริ่มกลับแล้วแต่ว่ามือกลองสาวน้ำยืนว่าเฮาต้องมีอาชีพใหม่แล้วว่าซั่นต้องมีอาชีพอัน อีหยังก็เอารถสุกมานำน่ะนะพี่น้องเอามาเข็นคนเมาเมื่อ <laughs> เอามาเข็นคนเมาเมื่อว่าซั่นนะคะ มือกลองไปซื้อน้ำอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่ติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอนะคะ หลายคนก็เดินทางเนาะ แล้วคอนเสิร์ตก็ยังม่วนค้างอยู่พี่น้อง เพราะว่าจั่งใดล่ะ คือเลิกเร็วเนาะ ทางนี้มันก็คือจั่งบ่ทันส่วง บ่ทันแจบใจพุ้น เปิดเครื่องเสียงต่อแล้วพี่น้อง เฮาต้องหนีเด้ เฮาต้องยับหนีจากเครื่องเสียงเพิ่น มันจะติดลิขสิทธิ์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่ซอยเบิ่งคลิป ซอยเป็นกำลังใจนะคะ จ้ะ ม่วนม่วนม่วนหลายพี่น้องค่ะ บ่มีฝนนะคะ ปลอดฝนวันนี้ ปลอดฝน ปลอดฝน เอาเพิ่นเฮ็ดหยังกันนั่น อย่าบอกเด้อว่าเพิ่นกินข้าวกัน คือสิแม่นอีหลีพี่น้อง อาจารย์นักดนตรี ทีมงาน <laughs> รอบดึก รอบดึกนะคะ มีรอบดึกด้วย มีรอบดึก มีรอบดึก บรรยากาศส่งท้ายค่ะพี่น้องคะ ที่ตลาดสมาร์ทแลนด์ ห้วยปราบนะคะ ห้วยปราบ จังหวัดระยองค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้สาวน้ำยืนก็จะส่งท้ายส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะออกเดินทางคือกัน มื้อแลงนะคะ มื้อแลงพ้อกันที่เพชรเกษมเนาะ จ้ะ ไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ไปเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง คือเก่าเด้อค่ะเด้อ พ่อๆ แม่ๆ FC เอื้อยอ้ายน้องนุ่ง FC สุขุสุคนนะคะ ขอบคุณมากๆ มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อ ตอนเลิกงานนี่นะคะ สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ นอนหลับฝันดี สิใส่คำว่าราตรีสวัสดิ์ได้บ่เนี่ย <laughs> มันข้ามมื้อใหม่แล้วเด้อพี่น้องค่ะ นอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ